สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมพระจันทร์นะคะพี่น้อง ดวงใหญ่ใหญ่ แสงจ้ามากนะคะวันนี้ ไม่ใช่แสงพระอาทิตย์นะ แสงแสงจันทร์นะคะ แต่ว่ามันจ้ามาก เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ มาดูน้ำทะเลตอนกลางคืนค่ะ อันนี้ไฟบอกทางเรือนะคะ นี่ท่าเรือเฟอร์รี่นะคะ ลมเย็นๆนะคะ หนาวๆ น่าจะประมาณไม่ถึงสิบองศานะคะ หนาว บรรยากาศให้ชมนะคะ แสงแวบๆนั่นก็จะเป็นแสงเรือนะคะ เรือหาปลา โอ้ยหนาว สวยมากค่ะ มองด้วยตาเปล่าแสงเขาไม่กระจายนะ แต่ว่ามองผ่านเลนส์ทำไมแสงเขากระจายกระจายเนาะ โอ้ยหนาวแล้วพี่น้อง เริ่มสั่นนะคะ หนาวลมว่อยๆวันนี้ยังไม่เห็นแสงเหนือนะคะ ถ้าแสงเหนือก็จะขึ้นฝั่งนู้นนะคะ แสงเหนือ แสงเหนือก็จะเห็นโซนนู้นนะคะ ถ้าถ้าเขาขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้ยัง อันนี้จะเป็นบ้าน เอ่อ บ้านสำหรับปิ้งย่างนะคะ เป็นแคมปิ้งเนาะ ของแคมปิ้ง ช่วงนี้ก็จะ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว มี มี เอ่อ รถบ้านอยู่คันหนึ่งนะคะมาจอด เพราะว่ามันเริ่มจะหนาวแล้ว อุ้ยหนาวหนาว ไปก่อนเด้อพี่น้องหนาว อุ้ย ไม่ได้ใส่เสื้อกันลมมานะ ใส่เสื้อกันหนาวธรรมดา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ